ปล่อยสบายเลยครับ ปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องได้อาบน้ำ ได้เล่นกับคำหมื่นเต็มที่เลยครับ
ไปเลย เย็นแล้ว
ดูครับ ไม่มีใครกลัวเลยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้คำหมื่นอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ปล่อยสบายเลยครับ ปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องได้อาบน้ำ ได้เล่นกับคำหมื่นเต็มที่เลยครับ
ไป ไปเลย เย็นแล้ว
ดูครับ ไม่มีใครกลัวเลยครับผม มาค้ำมาคูณให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ หลังจากที่อาบน้ำกินน้ำเสร็จจากในหมู่บ้านแล้ว เราก็มาผูกมามัดสบายเลยนะครับผม ไม่ต้องเอาไปกินน้ำอาบน้ำอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเราเรียบร้อยมาแต่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นหญ้าใบไผ่นะครับ วันนี้เป็นใบไผ่นะครับ เปลี่ยนอาหารนะครับ นะครับ อยู่ที่นี่ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมากๆ เลยครับ คุณโต้งโทรไปบ้านนะครับ บอกว่าที่บ้านฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกเหมือนอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้บ้านงานแล้วครับ ใกล้จะถึงบ้านงานแล้วครับ ใกล้จะถึงเขตอำเภอลำปลายมาศแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆ นะครับ เพื่อประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไม่เร่งไม่รีบนะครับ ถ้าเรามาแบบกะทันหัน เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะครับ เผื่อรถเผื่ออะไรเสียก็จะลำบากนะครับ ก็เลยมาเรื่อยๆ มารอเรื่อยๆ นะครับ มานี่ มานี่ คำหมื่นถอยมา เฮ้ย มา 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 หมุนมา หมุน หมุนมา สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะพี่ FC หน่อยเร็ว สวัสดีจ้าพี่ FC หน่อยเร็ว สวัสดีจ้าหน่อย สวัสดีจ้า บนสูง จ้าก่อน เสียงดังๆ เสียง จ้าก่อน เสียง สวัสดีค่ะก่อนคำหมื่น เสียง เสียงดังหน่อย เสียงดังๆ เสียง เสียง เสียงอยู่ไหน เราจะแกล้งคำหมื่นนะครับ จนกว่าเขาจะร้องนะครับ เสียงหน่อยหน่อย เสียง สวัสดีค่ะหน่อย เสียงหน่อยเร็ว เสียง จ้า เสียงดัง เสียง เสียง เสียงหนึ่ง ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียง ไม่ทำครับ ไม่ทำ ไม่มีอะไรมาให้กินนะครับ ไม่ทำครับ ถอยบนสูง หมุนไป ถอยบน ให้ทำอะไรก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรให้กินนะครับ จะทำดีเฉพาะมีอาหารนะครับ สาวสวยของเรา วันนี้อยู่ในหมู่บ้านสนุกสนานมากครับ คำหมื่นไปที่ไหนมีแต่ผู้คนต้อนรับอย่างดีเลยครับ เพราะหมู่บ้านที่คำหมื่นเข้าวันนี้ ไม่เคยมีช้างมานานมากเลยนะครับ พอเห็นช้างรีบหาข้าวหากล้วยหาอ้อย แล้วก็อยาก ก็คือพิเศษก็คืออยากอาบน้ำให้ช้างนะครับ เพราะว่าความเชื่อนะครับ ความเชื่อก็เหมือนพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ เหมือนช่วงสงกรานต์นะครับ ชาวบ้านแถวฝั่งนี้ครับ ฝั่ง พูดง่ายๆ ก็คือฝั่งอีสานใต้นะครับผม บุรีรัมย์ สุรินทร์นี้จะเน้นเรื่องอาบน้ำให้ช้างนะครับ รดน้ำช้างหรือว่าสรงน้ำนะครับ เรียกสรงน้ำ จะมีความเชื่อในเรื่องว่ารดน้ำดำหัว จะได้โชคได้ลาภ หรืออยู่บ้าน หรือจะให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม ไปหลังไหนก็ฉีดน้ำให้หลังนั้นนะครับ อาบน้ำเล่นน้ำ มีถังน้ำ มีคุน้ำเตรียมไว้ให้คำหมื่นได้เล่นนะครับ ดูก็รู้ครับ ดูเนื้อหนังวันนี้ครับ ชุ่มฉ่ำตลอดนะครับ เพราะว่าเราเดินในหมู่บ้านเล่นน้ำตลอดนะครับ เล่นทั้งเปียกทั้งช้าง เปียกทั้งควาญนะครับ เหมือนสงกรานต์เลยนะครับผม จนคนโต้งต้องได้ลงจากคำหมื่นนะครับ เพราะว่าเปียกนะครับ เปียก มีเล่นน้ำฉีดน้ำแกล้งควาญด้วยนะครับ ก็สนุกสนานนะครับผม ถ้ามาช่วงสงกรานต์นี้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม แถวอีสานใต้ เพราะว่าคำหมื่นเคยมาช่วงสงกรานต์ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สนุกสนานมากครับ เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานเลยครับ เพราะว่าผู้คนก็ต่างมาจากกรุงเทพฯ ต่างมาจากต่างจังหวัดนะครับ ได้เห็นช้าง พาครอบครัวลอดท้องช้าง เล่นน้ำ อาบน้ำให้ช้างนะครับผม สนุกสนานนะครับ วันนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจมากๆ ครับ ที่เวลาเข้าหมู่บ้านมีคนที่ให้ความรักความเมตตานะครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ โดยจนไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะครับ ได้ลงมาจากคำหมื่นแป๊บเดียวนะครับผม ไปอีกหลังนี้ก็เรียก หลังนี้ก็เรียกนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาจะถ่ายทอดเป็นคลิปให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเลยครับผม นอกจากที่จะแห่งานนะครับ ที่เราจะมีคุน้ำมีอะไรตั้งหน้าบ้านหน้าอะไรให้ช้างเล่นนะครับ วันนี้ไม่ใช่งานนะครับ แต่ว่าทำเหมือนกันเลยครับผม เพิ่งเห็นการต้อนรับของชาวบ้านฝั่งทางนี้นะครับ แถวโคราชบุรีรัมย์เรานะครับ ถือว่าดีครับ น้องช้างก็กินอิ่ม ควาญช้างนี้มีอะไรห่อใส่ถุงให้นะครับผม ขนมเป็นข้าวเป็นอะไรนะครับ ห่อให้จนบอกว่าพอแล้วครับผม มาไม่กี่คนเอามาเยอะๆ เดี๋ยวกลัวจะเอาไปทิ้งไปอะไรครับผม ยอมรับในความเมตตาแล้วก็ความนับถือนะครับ ที่นับถือสัตว์ใหญ่ของเรานะครับ ค้ำคูณ อยากให้ช้างเข้าบ้านเข้าเรือนเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้คำหมื่นก็เหมือนจะรู้งานนะครับ ไปที่ไหนนี่จะไม่เดินนะครับ จะยืนให้รดน้ำ ยืนให้เล่นน้ำ เพราะเขาร้อนนะครับ เขาถูกใจเขาครับ ได้เล่นน้ำได้อะไรไปเรื่อยๆ ถูกใจครับ ออกจากบ้านมาก็กินอย่างเดียวครับ ใบไผ่ครับวันนี้ คลิปต่อไปถ้ามีโอกาสแบบนี้อีก ผมจะถ่ายภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักให้ชมกันนะครับผม ขนาดผมเห็นผมยังประทับใจสุดซึ้งนะครับ ว่าดีใจมากๆด้วยครับ ที่มีคนรักคนเมตตาของเรานะครับผม ตอนนี้ช้างของเราก็ไม่ได้ใช้คำว่าตกงานอีกต่อไปแล้วนะครับ ช้างของเรา กลุ่มของเราหลุดพ้นจากช้างตกงานแล้วนะครับ เพราะงานแห่งานอะไรเราก็มีแล้วนะครับ สำหรับผมเองสามารถพูดได้เลยว่าไม่ใช้คำว่าช้างตกงานอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะคำว่าช้างตกงานนี้จะทำให้หลายๆกลุ่มที่เป็นกลุ่มปลอม กลุ่มปลอมแปลงมาหากินกับช้างตกงานได้นะครับผม สำหรับกลุ่มเราผมก็ขอบอก FC เลยนะครับว่า ไม่ใช่ช้างตกงานอีกต่อไปแล้วนะครับ งานการก็เริ่มมี เริ่มพอได้แห่ได้อะไรแล้วครับผม พูดง่ายๆก็คืออยู่รอดแล้วนะครับผม อยู่รอด สามารถอยู่รอดได้แล้วครับ เพราะได้ทัวร์ ได้แห่งานได้อะไรกันบ้างครับ ก็มีรายได้เพิ่มแล้วครับผม ก็ฝากบอก FC ไว้นะครับผม บอกไว้ตรงนี้นะครับ ช้างตกงาน กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราหลุดพ้นแล้วนะครับ คำว่าช้างตกงาน ที่ผมต้องบอกวันนี้ก็คือไม่อยากให้หลายๆกลุ่มเข้ามาแอบอ้างกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา เพื่อจะไปทำการหากินในรูปแบบต่างๆนะครับ จะทำให้กลุ่มช้างของเราได้เสียหายได้นะครับ ผมก็ขอฝาก FC ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้าให้กำลังใจพังคำหมื่นเสมอมานะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ